Yeah, ay, yeah, ay, <laughs> yeah, yeah.
เอาละครับ ก็มาอยู่ กับผมเหมือนกันนะครับ
Chegou a hora,
เค อี อี
solta o som.
หลังจากที่ผมห่างหายไปนานนะครับ ก็เพราะว่าไม่มีอะไรทำ วันนี้เขาก็จะมาสุ่มกิจกรรมใหม่นะครับ นั่นคือกิจกรรมนี้เลย ไม่รู้ว่ามันอ่านอะไรนะครับ แต่ผมก็เอาสองอันนี้ออกนะครับ เริ่มไปเลยเก้าเพชร ไม่ต้องเสียเวลาดูช่องผม กล่องแรก โอ้โห กล่องศพนะครับ เอาละครับ ตามต่อๆไปเลยครับ สี่สิบเก้าเพชร อึ๊บ อือ กล่องสกินปืน ต่อไปเลย ปึ๊บ อือ ไดมอนด์รอยัล ต่ออีก อึ๊บ อืม นึกว่าจะได้ชุด โอ้โห ต่อไปหน้ากากแน่นอนครับ ดูจากทรง นั่นไง โอ้โห อย่ารับของก่อน ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เติมต่อเลย เอาละครับ ตอนนี้ผมก็เติมมาแล้วนะครับ ห้าร้อยเพชรนะครับ ก็หายไปหลายวันอยู่นี่ <laughs> เอาละครับ รอบสุดท้าย รอบเดียวเท่านั้น ต้องทำสูตรละ ไป ปึ๊บ โอ้โห แต่ก็ไม่เป็นไร สวยเหมือนกัน <laughs> จบแล้ว เอาละครับ สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ และใครที่อยากให้ผมได้ชุดนะครับ ก็อย่าลืมเติมให้ผมด้วยก็ได้นะครับ เหลือแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชร เอาละครับ ไปดูไฮไลท์กันต่อเลย